โยเดวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Tour of Neverland นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบทำฟาร์มนะท่านผู้ชมนะใครที่เคยเล่นเกมแนวทำฟาร์มมาเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินดีนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปไปกด let's go นะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อกันก่อนนะครับฟิงเกอร์เลือกผู้ชายนะฮะไป let's go โอเคไป นี่นะฮะเมื่อมันมานะครับมันจะให้เราทำการเลือกตัวละครก่อนนะครับสร้างตัวละครก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่สร้างตัวละครเรานะครับหน้าตรงหน้าตาอย่างงี้ก็ใส่ไปนะท่านผู้ชมนะนี่ Tour of Neverland นี่นะฮะมันก็จะโผล่มาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ เราทำการเปิดจดหมายนะฮะ <coughs> สวัสดี Flora Fox นะฮะ ยินดีด้วยนะสำหรับวันหยุดในช่วงซัมเมอร์ ขอให้นายเนี่ยมีความสุขมากๆกับการเรียนนะ โอเค นี่เป็นจดหมายถึงเรานะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ กด confirm ไปเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่เกาะของเรานะฮะมันเป็นเกาะของเรานะครับอันนี้พื้นที่ของเรานะครับ เยโดเรานั่งเรือบินมา <laughs> กดตรึงกดตรึง อุ้ยกินบุหรี่แรงเกินไปไหมอ่ะ <laughs> มาแล้วนะคุณดูนะตอนนี้ เพื่อนเรามารอรับนะฮะโบกไม้โบกมืออยู่ ไม่พัดจะพัดหัวกูไม่ดิ หวัดดีหนุ่มแว่น skip ครับ skip เลยนะฮะ นี่นะฮะมันก็บอกว่าวิธีการควบคุมนะครับทำไมเราลงมาใน map ตอนกลางคืนวะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ ภาพสวยนะอันนี้ผมเล่นบนมือถือ Snapdragon 888 นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะ ถูกแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มถูกแล้วครับ Snapdragon 888 นะเหมาะสำหรับเล่นเกมนะครับเป็น gaming phone นะครับ นี่นะมันก็จะบอกว่า First Knowledge นะครับ quest จะอยู่มุมซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะซ้ายมือนะครับกดไปได้เลย มันก็จะวิ่งไปหา quest อัตโนมัติเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้เป็นออนไลน์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะมันมีการวัดระดับ ping นะมีค่าอาหารค่าพลังงานด้วยนะ คุยกับสกิปเปอร์กระรอกนะครับ เจ้าของพื้นที่นะครับท่านผู้ชมนะเหมือนเรามาทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย โอเคคุยกันก่อนคุยกันก่อน Summer Vacation Time นะฮะ นี่มันก็จะเดินไปนะครับสอนเรานะครับเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับเบื้องต้นนะฮะในเกมนี้ นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ นี่มันก็จะให้เรากดรูปเคียวนะครับมุมล่างขวามือนะเป็นการตัด ผลผลิตนะครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
กดอีกรอบหนึ่งอะเป็นการขุดนะครับท่านผู้ชมนะโอเค ปลูกนะครับท่านผู้ชมเป็นการปลูก ผลไม้พืชผักนะครับมันจะปลูกข้าวสาลีนะ นี่สอนต่อไปนะครับเป็นการใช้ multi แบบ <laughs> เกี่ยวแบบ multi นะครับก็คือต้องลากขึ้นนะครับกดค้างแล้วลากขึ้นอย่างนี้เยส ไอ้ <laughs> เหี้ยกูก็ชอบเลยว่ะ นะครับกดโฮค้างเหมือนกันนะครับเพื่อแบบว่าขุดแบบ multi เยโด ก็ตรึงขุดแบบ multi กับปลูกแบบ multi อ้าวลากขึ้นครับทีนี้ แหมชอบจริงๆว่ะเกมนี้มัน easy ว่ะนี่ ปรับมุมมองได้นะครับอันนี้เราจะทำการเกี่ยวนะครับกดค้างลากขึ้นนะครับ นี่ถอนออกให้หมด นะครับ quest เนี่ยเขาก็จะบอกเรานะครับให้เราทำการเก็บเกี่ยว wheat นะครับ wheat ก็คือ ข้าวสาลีนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็แครอทนะครับ6แล้วก็เจ้าตัวgrass ก็คือgrass ก็คือหญ้านะครับผมอ่านถูกไหม grass หญ้านะท่านผู้ชมนะ ฟางเขาเรียกว่าฟางไม่ใช่หญ้านะครับ เก็บแบบมันตีบอยก่อน นี่ แครอทเรียบร้อยนะครับเก็บเกี่ยวหมดแล้วมันก็จะผ่าน quest ต่อไปนะฮะ แต่ต้องไป main quest นะครับ มันยังไม่เช้านะครับอันนี้มันยังไม่เช้าถ้าเช้าแล้วมันจะภาพมันจะสดใสกว่านี้นะฮะท่านผู้ชมนะ นี่คุยกับกระรอกเรียบร้อยนะครับก็กด มันจะมี quest main กับ quest side นะครับ quest side quest ก็คือคิด quest รองอ่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะใช้ quest main ก็พอ เดินตาม quest ได้เลยนะฮะ เฮียบอย ก็ตรึงก็ตรึงว่ะ มา เป็นการแบบว่า ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับอันนี้เราจะส่งพืชผักเราอะไรไปขายนะครับคุณดูนะ โอเคกด ติ๊กถูกนะครับ เข้าใจแล้ว ชีเนาะ นี่อะไรต่อไป เป็นการกด sell นะครับ ขายของ โอเค ต่อมานะครับ quest ต่อไปไปที่กระรอกนะครับ เอามาทำการขายให้หมดเหรอโอเคกดติ๊กไปได้เลยนะครับแล้วกด max นะครับฝั่งขวามือนะเป็นรูป max นะครับ เป็นรูปชิดสุดอะชิดขวา โอเค ขายหนอนได้เลย <laughs> อะไรวะ กด sell นะฮะขายของเรียบร้อยนะครับ ทีนี้รอนะฮะ รอมันกลับมาส่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการ เก็บเกี่ยวก่อนนะครับอันนี้มันโตมากนะ <laughs> ว่าทำไมมันโตใหญ่จังวะ เก็บเกี่ยว2คนดูแม่งสายพันธุ์อะไรวะ confirm เมื่อกี้มันโตไหนอยากหนักมากอะคนดู โอ้โห เรียบร้อยจ้า มีเก็บมาได้แล้วนะฮะคนดูนะเป็นในส่วนของข้าวสาลีนี่มีการเติมเลยนะครับ แล้วเดินไป quest เรานะคนดูนะ quest หลักเราเมื่อกี้ที่มันบินไปส่งของมานะครับ Fresh Bot นะ โอเคได้ของมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นspeak to นี่ครับกด main นะ quest main ไปคุยกับ อ๋อคุยกับโอติส ในก้อนนี่มันมีแต่สัตว์อยู่หรือไงวะคนดู <laughs> แล้วก็หุ่นยนต์ งงเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
นี่มันให้เราทำการ ตัดต้นไม้นะครับโอเค ได้เลย easy ตัดต้นไม้แบบ easy นี่ ตัดหินนะครับมันบอกต้นไม้5ไอ้ต้นไม้10อันนะครับสโตนอีก5นะครับ ง่ายๆชิวๆต้นไม้ครับตัดรัวๆนัวๆ7โอเคเรียบร้อยนะครับตัดหญ้าได้ด้วยนะคนดู ไปอยู่กลางวงล้อมก่อน มันตัดได้ทีละอันเหรอวะนี่ ตัดได้ทีละอันนะครับยากคือเราต้องตัดทีละอันเนี่ยเสียไฟฟ้าไปทีละหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าค่าพลังงานเรานะคนดูนะอันนี้ สับโจะสับโจะ เย้ level up ว่ะคนดู นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่ง main quest นะฮะคนดูนะ เราสามารถเปิดกระเป๋าเราได้นะครับมุมบนขวามือนะเป็นการเปิดกระเป๋านะครับ กระเป๋าเราจะอยู่มุมบนขวามือนี่เห็นไหม bag ของเราเนี่ยเอาของไปขายได้นะครับ <coughs> มาละ นี่เป็น main quest ต่อไปเรานะ กดบิวนะครับ โอเคเป็นการสร้าง อ๋อเพิ่มแปลงนะครับเพิ่มหน้าดินแปลงใช้เงิน100นะครับ โอเคเป็นการซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับสำหรับการเพาะปลูกนะฮะ กดออกครับ แสดงว่าเกมนี้มันสามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยนะครับนี่มุมบนขวามือเปิดกระเป๋าเรานะฮะ มีอีเวนต์ต่างๆเดี๋ยวเรา คุย quest ต่อนะครับ quest หลัก เฮ้ยบัว โอเค คุยเรียบร้อยแล้ว quest หลักเราต่อไปไปคุยกับ โอติสนะฮะ นี่ได้รับอะไรมาเมื่อกี้นี้ main quest เอาติด bug ลงมาข้างล่างนะครับมันให้เราทำการซ่อมนะครับ Repair Building โอเค Delivery Station อ๋อ เป็นการจัดส่งสินค้านะครับที่นี่ ฟรีนี่เห็นไหมมันจะมีระยะเวลาด้วยนะครับถ้าเราไม่มีเพชรนี้มันก็จะไม่ฟรีนะครับ อันนี้มันเป็นพื้นที่อะไรอะ Delivery Station นะโอเค กดคุยได้เนี่ย พีแคน นกกระยางนะครับคนดู ในเกาะนี้มันมีแต่สัตว์จริงๆอะคนดู คุยเฉยคุยเฉยไม่มีอะไร แม่งเสือกคุยเยอะซะด้วยนะ ได้มา200ครับ ที่จริงเกมนี้เราสามารถที่จะ นี่ได้นะคนดูนะ เดินได้นะครับเอ้ยว่ายน้ำได้เดินเมื่อกี้มันเดินอยู่นี่ว่ายน้ำได้นะครับ อยากว่ายไปไหนก็ว่ายไปได้นะครับ เยเดอ อันนี้มันเป็น map มันเป็นตอนกลางคืนอยู่มันยังไม่เช้านะครับคนดูนะถ้าเช้าแล้วก็น่าจะ work กว่านี้นะครับ ไป เราไปทำ main side main quest เราก่อนนะครับคุยกับโอติสนะ จริงๆเราปลูกของได้เลยไม่ต้องทำ quest ก็ได้นะครับแต่ quest ช่วงแรกๆผมแนะนำอยากให้ทำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ของพื้นฐานมาใช้ในการปลูกสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค นี่เป็นการซื้อพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มนะครับ Land เอ้า ได้มาแล้วว่าแม่งเอ้ยกูต้องมา เคลียร์พื้นที่นี่เหรอ ตัดไม้ทำลายป่าแน่เลย <laughs> นี่ได้ของมาแล้วนะครับผมถึงบอกว่าถ้าเรา เล่น quest นะครับบางทีเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ของนะครับตามรายวันนะคนดูนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Tour of Neverland นะครับเกมแนวทำฟาร์มบนมือถือนะครับมีให้เล่นทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยครับลิงก์โหลดอยู่ด้านหน้าคำบรรยายใต้คลิปเลยส่วนใครต้องการที่จะหาเว็บเติมเกมดีๆนะท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้ที่เว็บ Richmanshop นะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> เติมถูกเติมดีเติมไวนะครับเติม24ชั่วโมงนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือมากมายนะครับ RV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Hyperfront Ragnarok Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richmanshop นะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเกมแนวนี้ต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวลาไปก่อนบายจ้าวู้ฮู้ โคตรตรึงหมด
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว